สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะได้ชมกันไปแล้วสำหรับ stream live กลุ่มปิด สุปรียามหาลาภ อี พี ที่สาม ซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าว หลายท่านนะครับ ที่ได้ชมไปเมื่อคืนนี้ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มเกินคุ้ม เกินคำบรรยาย และที่สำคัญก็คือ เพลงใหม่ของน้องต้นข้าว เพราะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว และไม่อยากพูดอะไรเยอะ อยากให้แฟนๆเข้าไปรับชมด้วยตนเองนะครับ และจะหลงรักสาวน้อยคนนี้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะมันจะมีเรื่องราว และความประทับใจกับเส้นทางที่เรียกได้ว่า กว่าจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย โดยจะมีเบื้องหลังความสำเร็จ และผู้อยู่เบื้องหลังที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบที่ไหนมาก่อน และคนนี้ที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือป้าน้อง และป้าน้องสำคัญอย่างไร นั่นก็คือคำถามจากหลายๆท่าน ซึ่งป้าน้องก็คือ คนที่พาน้องต้นข้าวไปร้องเพลงในการแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน นั่นเองครับคุณผู้ชม ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย คือบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังและคอยเคียงข้างน้องต้นข้าวจนประสบความสำเร็จกับแชมป์ หกสิบแปด สมัย ซึ่งป้าน้องเห็นแบบนี้นะครับ แต่หัวใจแกร่งเกินกว่าที่หลายท่านได้เห็นนะครับ ตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่มาก และนี่ก็คือเรื่องราวที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบที่ไหนมาก่อน แต่มันคือเรื่องจริง แห่งความสำเร็จจากจุดเริ่มต้น จากการร้องเพลงเปิดหมวก จนย่า ป้า ได้เห็นความตั้งใจของหลาน อยากจะไปร้องเพลง ให้คนดูเยอะๆ สู่การแข่งขันในหลายๆเวที และก้าวมาสู่ในรายการดวลเพลงชิงทุน นั่นเองครับคุณผู้ชม จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิต แม้ในวันนี้น้องต้นข้าวจะเข้ามาสู่การเป็นนักร้องอาชีพได้สำเร็จ แต่ก็ไม่เคยทิ้งการเรียน และยังตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เพราะการเรียนคือสิ่งที่สำคัญ เช่นเดียวกันนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านที่ได้ชมแล้วก็ได้ออกมาเล่าถึงความประทับใจใน อี พี ที่สาม สุปรียามหาลาภ ซึ่งบางท่านก็บอกว่าเพลิดเพลิน ละมุนใจ กับท่วงทำนองลีลาการเล่าเพลงของน้องต้นข้าวในบรรยากาศที่เป็นกันเอง ซึ้งๆ โจ๊ะโจ๊ะกับซิงเกิลใหม่ที่ปล่อยแพ็คคู่ เพลงช้า เพลงเร็วที่ไม่เคยมีใครกล้าทำและไม่ธรรมดาจากงานเพลงของครูเพลงและครูดนตรีระดับแนวหน้าของวงการ เพลงใหม่เพราะทั้งสองเพลง เพลงใหม่หวานฉ่ำเพลงเร็วสนุกมากค่ะ สมกับการรอคอยต้นข้าวสุปรียา และบางท่านก็บอกว่าคุ้มค่ามากๆกับการรับชม ภาพบรรยากาศที่เป็นกันเอง ระหว่างทีมงานทั้งหมด น่ารักทุกๆคน มีทัศนคติที่ดีมากๆ มีทีมเวิร์กที่สำคัญ หัวหน้าต้นข้าวตัวน้อย ที่อายุน้อยที่สุดในวงการ แต่มีพลังเหลือล้น สุดแกร่งมากความสามารถ ทั้งการร้อง การเต้น การ entertain ร่วมกับทีมงาน และแฟนคลับได้เป็นอย่างดี น่าภาคภูมิใจสุดๆ ร่วมพากันก้าวไปข้างหน้า ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป พัฒนาไปให้ก้องไกลทั่วโลกเลยจ้า ส่วนพวกเรา ชาว เอฟ ซี Safe Zone และพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคน จะคอยเป็นลมใต้ปีกช่วยพยุง รักและ support กันแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ ยิ่งนาน ยิ่งรัก และอีกคอมเมนต์ ซึ่งได้ระบุว่ายอดเยี่ยมมากเลย ขอบอกมันเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตามากเลย ที่ศิลปินตัวน้อยๆ ที่ยังไม่มีบทเพลงเป็นของตัวเองที่โด่งดัง แต่ทำได้ถึงขนาดนี้ แล้วนับประสาอะไรกับเมื่อคืน ปล่อยไปสองเพลงท้าย และยังเป็นบทเพลงของตนเองอีกด้วย และสิ่งนี้จะเหลืออะไรและ ยอดวิวคงไหลเหมือนสายลมในช่อง YouTube ที่จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ แน่นอน รอปั่นเลยจ้า หลานสาวคนเก่ง และนี่ก็คือ เสียงของการตอบรับในการรับชมในสุปรียามหาลาภล่าสุดที่ผ่านมา และคุณผู้ชมทางบ้านที่ได้รับชม แล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างสำหรับสุปรียามหาลาภใน อี พี ที่สาม ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ และคุณผู้ชมคงจะได้ฟังข่าวดีไปแล้วสำหรับบทเพลงใหม่ พร้อม เอ็ม วี เพลงของน้องต้นข้าว ที่จะได้ชมพร้อมกันในอันดับต่อไป รอติดตามรับชมกันไว้เลยนะครับ และในตอนนี้ สมาชิกในกลุ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยล่าสุดนะครับ มีผู้เข้ากลุ่มจำนวน ห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก คนแล้วนะครับคุณผู้ชม นั่นก็แสดงว่า เอฟ ซี Fan Club ให้ความสนใจมากสำหรับ อี พี นี้ และอยากจะชมใน อี พี ที่สี่ ต่อไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูข่าวต่อมา ซึ่งทางช่องของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูในการรายงานอันดับใน Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า กับสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปีกับ ห้า ศิลปินระดับประเทศนะครับ ทั้ง ห้า ท่านนั่นก็คือ ซี หนึ่ง ไรอันการบัณฑิต ซี สอง ก้านตองทุ่งเงิน ซี สาม นันอนันต์ ซี สี่ เมธิชา และ ซี ห้า ต้นข้าวสุปรียา และอันดับในวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เริ่มจากในอันดับที่ ห้า ซี สอง ก้านตองทุ่งเงิน อันดับที่ สี่ ซี สี่ เมธิชา อันดับที่ สาม ซี สาม นันอนันต์ อันดับที่ สอง ซี หนึ่ง ไรอันกาดบัณฑิต และอันดับที่ หนึ่ง ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือ ซี ห้า ต้นข้าวสุปรียา นั่นเองครับคุณผู้ชม และนี่ก็คืออันดับล่าสุดใน Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า และสำหรับแคมเปญนี้ก็ยังสามารถร่วมกันโหวตคะแนนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ โหวตฟรีวันละครั้ง หรือจะโหวตแบบเสียเงิน หก บาทต่อครั้ง หรือจะส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ตัวอักษรสาขาเว้นวรรคชื่อที่ต้องการโหวตแล้วส่งไปที่ สี่หกแปด เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครั้งละ หก บาท สามารถโหวตได้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะครับคุณผู้ชม และยังสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้บนเว็บไซต์ของ Thailand Top Vote ได้เลยนะครับ ไทยแลนด์ ท็อป โหวต ดอท เอ็ม คอท ดอท เน็ต และนี่ก็คือการรายงานอันดับไปล่าสุดที่ผ่านมา ต่อมานะครับ อีกแคมเปญที่กำลังเข้มข้นและสูสีสำหรับในวันนี้ในไทยรัฐที่สุดแห่งปี ไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า และวันนี้นะครับ ซึ่งจะต้องเรียกว่าไม่มีใครยอมใคร พร้อมจะแซงกันตลอดเวลาในสาขาบันเทิง และสำหรับผลคะแนนก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง แล้วนะครับคุณผู้ชม ตามไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากในอันดับ เจ็ด ในสาขาทีป๊อปแห่งปี ที อาร์ หกแปด พี พี กริด คะแนนล่าสุด หกหมื่นห้าพันหกสิบแปด คะแนนโหวต สามสิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก ในสาขาคนดังที่สุดแห่งปี ที อาร์ ห้าสิบสอง ฟรีนสโรซา คะแนนล่าสุด สี่แสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า คะแนนโหวต เจ็ดสิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า ในสาขานักแสดงแห่งปี ที อาร์ สามสิบสอง อิงฟ้าวราหะ คะแนนล่าสุด ห้าแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสาม คะแนนโหวต ห้าสิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ ในสาขาคู่จิ้นชายชายแห่งปี ที อาร์ สามสิบห้า ซี นุนิว คะแนนล่าสุด ห้าแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนนโหวต ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียา คะแนนล่าสุด หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม คะแนนโหวต แปดสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และจะมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง สอ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนนโหวต แล้วไปต่อในอันดับที่สอง ในสาขาคู่จิ้นหญิงหญิงแห่งปี ที อาร์ สี่สิบสอง ฟรีนเบกกี้ ด้วยผลคะแนนล่าสุด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนโหวต แปดสิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนนโหวต แล้วไปต่อในอันดับที่หนึ่ง ในสาขา Rising Star แห่งปี ที อาร์ หกสิบสอง ฝ้ายพิรยา คะแนนล่าสุด หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยสอง คะแนนโหวต ห้าสิบแปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ คะแนนโหวต และนี่ก็คือการรายงานอันดับและผลคะแนนล่าสุดที่ผ่านมา และถ้าคุณผู้ชมมาดู สำหรับผลคะแนนที่เพิ่มขึ้นของน้องต้นข้าวยังคงมาเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนนโหวต อันดับสอง ฟรีนเบกกี้ ซึ่งมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนนโหวต และอันดับที่สาม ฝ้ายพิรยา ซึ่งมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ คะแนนโหวต ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังรายงานอันดับและผลคะแนนล่าสุด ต้นข้าวสุปรียาได้ขึ้นมานำในอันดับที่สองได้สำเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมีผลคะแนนห่างจากอันดับที่สาม ฟรีนเบกกี้ในตอนนี้นะครับ ห้าพันสามร้อยสิบ คะแนนโหวต และนี่ก็คือการรายงานอันดับและผลคะแนนล่าสุดที่ผ่านมา และผลคะแนนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ยังมีลุ้นตลอดเวลาสำหรับอันดับในสาขาบันเทิง ที่ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษของไทยรัฐ และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้บนเว็บไซต์ของไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ได้เลยนะครับ และจะมีการประกาศผู้ได้รับรางวัล ในการประกาศในรายการพิเศษในไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ รางวัลพิเศษจะเป็นศิลปินคนไหน อยู่ที่แฟนๆ เป็นผู้ชี้ชะตาในครั้งนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และจะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ